สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เดือนเมษายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า อากาศแปรปรวนมากนะครับ มีฝนตกมาก และอากาศหนาว ลักษณะเช่นนี้จะรบกวนไม้ผลเศรษฐกิจของเรา ก็คือรบกวนระยะการพักตัวของต้นไม้นะครับ ทำให้ต้นไม้ที่อยู่ในระยะการพักตัวอยู่แล้ว เกิดการแตกใบอ่อนขึ้นมาอย่างรวดเร็ว นะครับ ผลก็คือ ใบอ่อนชุดใหม่ก็จะไม่สม่ำเสมอ มีทั้งใบอ่อนและใบแก่ปะปนกัน ส่งผลให้การออกดอก ไม่สม่ำเสมอ มีดอกอ่อนดอกแก่ปะปนกัน ผลต่อมาก็คือผลผลิตจะเก็บเกี่ยวได้ไม่พร้อมกัน เพราะจะมีทั้งผลอ่อนและผลแก่ปะปนกันนะครับ ก็ขอให้เกษตรกร บริหารการจัดการใบ นะครับ อาจจะมีการรูดใบหรือลิดใบที่แตกก่อน กำหนดเวลา รอให้ถึงระยะเวลาที่เหมาะสมของพืชชนิดนั้น จึงค่อยพ่นสารไทโอยูเรียหรือสารไนโตรเจนสูง เพื่อเร่งการแตกใบชุดแรกให้พร้อมกันนะครับ เมื่อใบชุดแรกพร้อมกันใบชุดที่สองก็จะใกล้เคียงกัน การออกดอกก็จะใกล้เคียงกัน การให้ผลผลิตก็จะสุกแก่ใกล้เคียงกัน เป็นขั้นตอนต่อไปนะครับ ครับ สวัสดีครับ